วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Crown รุ่นปี 2025 รถซีดานระดับพรีเมียมที่สะท้อนภาพลักษณ์ความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสบายในการขับขี่อย่างแท้จริง Toyota Crown ถือเป็นชื่อที่อยู่คู่กับตลาดรถญี่ปุ่นมานานหลายทศวรรษ และในปี 2025 รุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัย ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้งานในเมืองและผู้ที่ต้องการรถสำหรับเดินทางไกล ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความสง่างามได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ เส้นสายตัวถังดูเฉียบคมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่ รูปลักษณ์โดยรวมดูภูมิฐานแต่ยังคงความทันสมัยเหมาะกับคนรุ่นใหม่และผู้บริหารที่ต้องการภาพลักษณ์ที่โดดเด่น ภายในห้องโดยสารของ Toyota Crown 2025 ถูกออกแบบมาให้เน้นความสะดวกสบายและคุณภาพระดับสูง วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร แผงคอนโซลหน้าดูเรียบหรูพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่รวมข้อมูลการขับขี่ ระบบนำทางและระบบความบันเทิงไว้ในที่เดียว ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การใช้งานสะดวกและทันสมัยมากยิ่งขึ้น พื้นที่ภายในกว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างสบายใจ ในด้านสมรรถนะ Toyota Crown 2025 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะระบบไฮบริดที่เป็นจุดเด่นของโตโยต้าเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างลงตัว ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลอัตราเร่งดี และช่วยลดการปล่อยไอเสียการขับขี่ในเมืองทำได้อย่างเงียบและประหยัด ส่วนการขับทางไกลก็ให้ความมั่นใจและเสถียรภาพสูง ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความนุ่มสบาย ลดแรงสั่นสะเทือนจากถนนได้ดีทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ด้านความปลอดภัย Toyota Crown 2025 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบตรวจจับจุดอับสายตาเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลบนทางหลวง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Crown รุ่นใหม่นี้คือความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระ ระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงอย่างเต็มอรรถรส รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงแนวคิดของโตโยต้าที่ต้องการมอบความคุ้มค่าและความพึงพอใจสูงสุดให้กับผู้ใช้ โดยรวมแล้ว Toyota Crown 2025 เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาซีดานระดับหรูที่มีทั้งความสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยครบครันและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ไม่ว่าจะใช้เป็นรถครอบครัวรถสำหรับทำงานหรือรถสำหรับเดินทางไกลรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ภาพลักษณ์พรีเมียมและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ Toyota Crown 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ahsans Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเนื้อหาดีหาดีแบบนี้ใทุกสัปดาห์ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ